น้องหญิงคะเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้มีอะไรให้พี่ช่วยไหมคะ
ก็มีเรื่องคะแนน NPS นี่แหละค่ะที่หนักใจคือลูกค้าไม่ค่อยกดเข้าไปให้คะแนนเลยค่ะแล้วก็จะคิดว่า1เนี่ยคือดีที่สุด
อืมไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวค่อยๆอธิบายลูกค้าไปพอดีเลยค่ะวันนี้พี่ก็จะมาพูดเรื่องนี้พอดีเนาะ งั้นวันนี้ค่ะพี่จะมาทบทวนเรื่องการบริการและคะแนน NPS score นะคะ ไหนลองพูดให้พี่ฟังหน่อยสิคะสิ่ง ที่ว่า ความคิดของน้องหญิงเรื่องการบริการนะคะมีความหมายว่ายังไงอะค่ะ
การบริการในความคิดของหนูนะคะก็คือการบริการลูกค้าได้อย่างถูกต้องรวดเร็วนะคะแล้วก็ทำให้ลูกค้าพึงพอใจในการมาใช้บริการค่ะนอกจากนี้ยังต้องปฏิบัติตามระเบียบของธนาคารนะคะกล่าวทักทายด้วยลูกค้าด้วยคำว่าTTB สวัสดีค่ะวันนี้คุณลูกค้ามาทำรายการอะไรคะและกล่าวลาด้วยคำว่าขอบคุณที่มาใช้บริการ TTB ค่ะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ดีมากค่ะสโลแกนครบ แล้วน้องหญิงคิดไหมคะว่า NPS score กับ OSAT เนี่ยค่ะหมายถึงอะไรคะ
NPS นะคะหมายถึงแนวโน้มที่จะแนะนำและบอกต่อค่ะส่วน OZ หมายถึงความพึงพอใจในการมาใช้บริการที่สาขาค่ะ
แล้วน้องหญิงรู้ไหมคะว่า NPS อะค่ะกับ OSAT มีความสำคัญยังไงคะ
เป็นตัวที่เพิ่มเงินให้กับเราค่ะถ้าเราผ่านตัวคูณ เราก็จะเพิ่ม เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นนะคะและ2นะคะตัวนี้คือระดับแนวโน้มที่ลูกค้าจะบอกและระดับความพึงพอใจที่ลูกค้าได้รับจากการบริการช่องเราค่ะส่วนข้อมูลที่เราได้รับจากลูกค้านั้นธนาคารก็จะนำส่งไปสำรวจและวิจัยความคิดของลูกค้าเพื่อปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการให้บริการที่TTB ให้ดีขึ้นค่ะ และตรงกับความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง โดยจะเก็บรักษาความคิด เหตุ ความคิดเห็นนะคะแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ลูกค้า ของลูกค้านะคะเป็นความลับและจะไม่มีการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นๆค่ะ
ดีค่ะหาข้อมูลมาได้ดีเลยนะคะแล้วพอจะทราบไหมคะว่าถ้าคะแนน NPS และ OSAT ของเรานะคะต้องผ่านเกณฑ์ที่เท่าไหร่คะ
NPS ของเรานะคะต้องผ่านเกณฑ์ที่ 67%นะคะขึ้นไปนะคะก็คือ
ค่ะ
แล้วก็ส่วน OZ เนี่ยต้องได้มากกว่า 94%ขึ้นไปค่ะ
ค่ะและทีนี้รู้ไหมคะว่าของเราได้ที่เท่าไหร่ตอนนี้
อืม NPS NPS ของเราตอนนี้อยู่ที่ 60%ค่ะส่วน OZ อยู่ที่ 92%ค่ะ
งั้นตอนนี้ก็แสดงว่าสาขาเรายังไม่ผ่านเกณฑ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หญิงรู้ไหมคะว่าสาเหตุที่ทำให้เราได้คะแนนน้อยอะค่ะเกิดจากอะไรคะ
อาจเป็นเพราะบางครั้งลูกค้าเยอะค่ะลูกค้ารอคิวนานเลยไม่พอใจค่ะและมีเคสหนึ่งหนูไม่ได้บอกลูกค้าว่าขอคะแนนเต็ม5ลูกค้าคิดว่าลูกค้าเข้าใจผิดอะค่ะคิดว่าคะแนน1อะคือคะแนนมากที่สุดอ่า แล้วลูกค้าให้คะแนนแค่1คะแนนแต่ลูกค้าเมนต์คอมเมนต์บอกว่าบริการดีมากค่ะ
โอเคค่ะจากที่พี่ได้ฟังหญิงพูดนะคะพี่คิดว่าเราต้องทำงานให้เร็วขึ้นเนาะแล้วก็ถ้าลูกค้าเยอะค่ะให้สังเกตลูกค้าว่าถ้าลูกค้ารอนานแล้วก็ควรพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนและขออภัยลูกค้าที่ให้รอนานนะคะบางทีอะค่ะการที่ลูกค้าค่ะรอนานอาจจะไม่ใช่สาเหตุที่ให้คะแนนเราน้อยอย่างเดียวก็ได้แต่การที่เราอะค่ะไม่ให้ความสนใจกับลูกค้าค่ะอาจจะเป็นสาเหตุนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะถ้าน้องหญิงนะคะเห็นลูกค้ารายไหนอะคะที่นั่งรอนานๆนะคะก็ให้แสดงท่าทางสนใจลูกค้านิดหนึ่งแล้วก็กล่าวบอกลูกค้าว่าขออภัยรอสักครู่นะคะจะรีบดำเนินการให้ขอเสร็จรายการนี้ก่อนหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ
โอเคค่ะ
แล้วก็พี่คิดว่าแบบนี้มันน่าจะดีขึ้นและหลังจากทำรายการเสร็จนะคะก็ควรใช้ถ้อยคำที่กระชับและรวดเร็วในการเชิญให้ลูกค้าประเมินการให้บริการเช่น หลังจากทำธุรกรรมเสร็จนะคะลูกค้าจะได้รับ SMS เพื่อประเมินการให้บริการ รบกวนลูกค้านะคะคลิกลิงก์เข้าไปให้คะแนนหนูหน่อยนะคะคะแนนเต็มที่5คะแนนเราไม่จำเป็นต้องขอตรงๆนะคะก็ให้บอกว่าคะแนนเต็มที่5อย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นพูดเชิงๆลึกว่าคะแนนเต็มที่5นะคะให้หนูหน่อยแต่อย่าไปขอลูกค้านะคะอันนี้ห้ามทำทำไม่ได้นะคะ
โอเคค่ะ
แล้วน้องหญิงมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีเนาะงั้นน้องหญิงลองทบทวนให้พี่ฟังหน่อยค่ะว่าต่อไปเนี่ยค่ะเราจะทำยังไงบ้างเพื่อที่จะเพิ่มคะแนนของเราเหมือนที่เราพูดกันไปเมื่อกี้ค่ะสรุปให้พี่ฟังหน่อย
โอเคค่ะถ้าเห็นลูกค้าท่านไหนรอนานนะคะ ให้แสดงท่าทางสนใจลูกค้าค่ะและกล่าวขออภัยถ้าให้ลูกค้ารอนานรอสักครู่ค่ะ กล่าวทักทายและกล่าวลาลูกค้าทุกครั้งเมื่อทำรายการ ถามไถ่ลูกค้าต้องการความช่วยเหลือเช่นอยากได้แบงค์ย่อยไหมคะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ หลังจากทำธุรกรรมเสร็จนะคะแล้วก็ขอคะแนน SMS กับลูกค้านะคะก็คือจะบอกลูกค้าว่าคะแนนเต็มที่5นะคะเดี๋ยวรบกวนคลิกเข้าไปให้คะแนนหนูหน่อยนะคะ
โอเคเราไม่ขอกันตรงๆเนาะเราก็บอกว่าคะแนนเต็มที่5รบกวนคลิกเข้าไปให้หนูหน่อยนะคะประมาณนี้นะคะ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวตามที่เราพูดกันไว้นะคะเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเราจะมาติดตามผลแล้วนัดกันอีกทีตอนต้นเดือนเนาะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ